กินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สาได้สวย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จิราจะมาชวนเพื่อนๆไปทำน้ำพริกค่ะ เราจะได้สวยเหมือนกับในเพลงนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปลาทู1ตัวนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ เม็ดโต2เม็ด แล้วก็พริกแดง2เม็ด ผักนะคะ ผักแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบผักอะไรนะคะ เอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มนะคะ น้ำประมาณ1ถ้วยตวงในการผสมในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ กระเทียม3กลีบค่ะ หอมแดง3หัวนะคะ น้ำปลาอย่างดีนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทอดปลาทูให้สุกหอมดีซะก่อนนะคะ เราก็จะทอดปลาทูนะคะ ให้เหลืองก่อนด้วยไฟอ่อนๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตักปลาทูขึ้นมาเพื่อให้เขาเย็นตัวลง เราจะได้แกะเนื้อปลาทูได้นะคะ ระหว่างที่เรารอปลาทูให้เย็น เราก็มาต้มผักค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ พอเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนผักสุกดีนะคะ ก็ประมาณ 7-10 นาทีได้ค่ะ แล้วเราก็จะตักผักนี้นะคะ ไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ พอเนื้อปลาเย็นนะคะ เราก็แกะเนื้อประมาณนี้ค่ะ เอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ นี่หอมกระเทียมพริกที่เราคั่วไว้ค่ะ น้ำต้มผักนะคะ1ถ้วยค่ะ เอากระเทียมพริกหอมที่เราคั่วนะคะ ลงไปโขลกให้ละเอียดค่ะ พอละเอียดแล้วเราก็เอาเนื้อปลาลงไปค่ะ โขลกให้เคล้ากันนะคะ ทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสนะคะ เอารสดีลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำต้มผักลงไปนะคะ ให้หมดเลยค่ะ ถ้าแห้งเกินไปก็เติมได้อีกนะคะ พอเคล้าทุกอย่างเข้ากันหมดก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ จิลาหวังว่าเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะต้องทำได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้จิลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ